ลองนึกภาพตามนะครับ สถานที่แห่งหนึ่งบนชายแดนไทยกัมพูชา ที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความช่วยเหลือและมนุษยธรรม แต่ในวันนี้กลับกลายเป็นปมขัดแย้งเรื่องเขตแดนที่ซับซ้อน และยังคงหาทางออกไม่ได้ เรื่องราวของแคมป์ ห้าหนึ่งหนึ่ง คืออะไร เราจะมาดูกันครับ ก็น่าคิดนะครับว่า เรื่องที่เริ่มต้นจากความเมตตาแท้ๆ มันกลายมาเป็นข้อพิพาทเรื่องดินแดนที่ยืดเยื้อมาหลายสิบปีได้ยังไงกัน วันนี้เราจะลองมาย้อนรอยหาคำตอบกันครับว่า รอยร้าวนี้มันเริ่มมาจากตรงไหนกันแน่ เอาละครับ ก่อนจะไปถึงจุดที่เป็นปัญหาในปัจจุบันเนี่ย เราต้องย้อนเวลากลับไปดูกันก่อน ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันมีที่มาที่ไปอย่างไร ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นจากโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ในประเทศเพื่อนบ้านของเราครับ วิกฤตการณ์ในกัมพูชา คือช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ กัมพูชานี้ตกอยู่ในยุคมืดของจริงเลย ภายใต้ระบอบเขมรแดง คือมันมีความโหดร้าย มีสงครามกลางเมือง ที่บีบคั้นให้ผู้คนเป็นแสนๆชีวิตต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อเอาชีวิตรอด แล้วพอเวียดนามบุกเข้ามาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ย โอ้โห อันนี้เหมือนฟางเส้นสุดท้ายเลยครับ คลื่นมนุษย์จำนวนมหาศาลเลยทะลักข้ามพรมแดนมาที่ฝั่งไทย แล้วพอเกิดวิกฤตมนุษยธรรมครั้งใหญ่ขนาดนี้ ประเทศไทยของเราก็ต้องก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญครับ ที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนี่เองครับ ประเทศไทยได้ตั้งค่ายผู้อพยพหนองจานขึ้นมา หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าแคมป์ ห้าหนึ่งหนึ่ง แต่ต้องบอกว่าที่นี่ไม่ใช่แค่ศูนย์พักพิงธรรมดานะครับ มันคือด่านหน้าและเป็นหัวใจสำคัญของการช่วยเหลือชาวกัมพูชาในตอนนั้นเลย แล้วดูตัวเลขนี้สิครับ สี่หมื่น สี่หมื่น ชีวิต นี่คือแค่จำนวนผู้อพยพในช่วงแรก ๆ ที่หลั่งไหลเข้ามาในค่ายนี้นะครับ แค่นี้ก็พอจะเห็นภาพแล้วว่า มันเป็นวิกฤตที่ใหญ่หลวงขนาดไหน ที่ไทยประเทศไทยต้องรับมือ มันมีคำพูดหนึ่งที่อธิบายภาพได้ชัดเจนมากๆเลยครับ เขาบอกว่าที่นี่ไม่ใช่แค่ค่ายผู้ลี้ภัย แต่คือสะพานแห่งชีวิต คือมันไม่ใช่แค่ที่พักชั่วคราวอะครับ แต่มันเป็นเหมือนจุดเชื่อมต่อความช่วยเหลือจากทั่วโลกจริง ๆ เป็นสะพานที่พาคนข้ามจากความตายไปสู่การมีชีวิตรอด ภาพนี้ยิ่งตอกย้ำเข้าไปใหญ่เลยครับว่าแคมป์ ห้าหนึ่งหนึ่ง สำคัญขนาดไหน คือความช่วยเหลือจากนานาชาตินี่มาหมดเลย ทั้งอาหารยาจาก ไอ ซี อาร์ ซี หรืออย่างแคร์ก็เอาเมล็ดพันธุ์ข้าว เครื่องมือทำเกษตรมาให้ ถึงขนาดต้องมีการขุดสระ ยู เอ็น ขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะครับ เพื่อให้มีน้ำใช้กันอย่างเพียงพอ แล้วทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นบนแผ่นดินไทย ภายใต้การดูแลของทหารไทย มันคือปฏิบัติการด้านมนุษยธรรมระดับโลกของจริงเลย เรื่องราวดำเนินไป ดูเหมือนทุกอย่างก็น่าจะจบลงด้วยดีใช่ไหมครับ แต่เปล่าเลยครับ พอสงครามในกัมพูชาสงบลงนี่แหละ กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลย พอถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ สถานการณ์ในกัมพูชาก็สงบลงแล้ว ค่ายผู้อพยพแห่งนี้ก็เลยปิดตัวลงอย่างเป็นทางการ แล้วก็เริ่มมีโครงการส่งผู้ลี้ภัยกลับบ้านเกิด หรือไปตั้งรกรากที่ประเทศที่ สาม แต่จุดที่ทำให้เรื่องมันพลิกผันก็คือตรงนี้แหละครับ เพราะไม่ใช่ทุกคนที่ยามกลับบ้าน มีอดีตผู้ลี้ภัยจำนวนไม่น้อยเลย ที่เลือกจะปักหลักอยู่ที่เดิม สร้างชีวิตใหม่บนพื้นที่ที่เคยเป็นแค่ค่ายพักพิงชั่วคราว ภาพนี้มันสรุปการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนที่สุดเลย จากในอดีตที่เป็นแค่ที่พักพิงชั่วคราวนะคะ อยู่ภายใต้การดูแลของไทยกับ ยู เอ็น แต่ปัจจุบันนี้มันกลายเป็นชุมชนถาวรไปแล้ว เป็นหมู่บ้านของอดีตผู้ลี้ภัยที่ไม่ได้กลับประเทศ แล้วก็เริ่มมีการอ้างสิทธิ์ในที่ดินผืนนี้กันเกิดขึ้น คือสถานะของพื้นที่มันเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย และการเปลี่ยนแปลงที่ว่านี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนเชื้อไฟที่นำไปสู่ความขัดแย้งเรื่องเขตแดนที่ยังคุกรุ่นอยู่จนถึงปัจจุบัน คือพอชุมชนมันเริ่มขยายตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ปัญหาก็ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นครับ จนมาถึงจุดแตกหักในที่สุด เมื่อทางฝั่งกัมพูชาเริ่มประกาศอ้างกรรมสิทธิ์ในดินแดนผืนนี้อย่างเป็นทางการเลยว่านี่คืออาณาเขตของพวกเขา แน่นอนครับว่าฝั่งไทยเราก็ไม่ได้นิ่งเฉย มีการยื่นประท้วงทางการทูตไปอย่างต่อเนื่องเลย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา โดยยืนยันว่าสิ่งที่กัมพูชาทำเนี่ย มันคือการละเมิดบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ที่เราเคยตกลงกันไว้ชัดเจนแล้ว ทีนี้เรามาดูฝั่งหลักฐานของไทยกันบ้างนะครับว่าเราใช้อะไรในการยืนยันอธิปไตยของเรา ข้อแรกเลยคือเรื่องภูมิศาสตร์ พื้นที่ตรงนี้มันตั้งอยู่ระหว่างหลักเขตแดนไทยที่ สี่สิบหก กับ สี่สิบเจ็ด ชัดๆ เลย ข้อ สอง คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เรามีภาพถ่ายทางอากาศตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ยืนยันได้ว่าตรงนั้นเคยเป็นแค่ทุ่งนาของคนไทย ไม่มีชุมชนอะไรทั้งนั้น ข้อ สาม อันนี้น่าสนใจ เป็นหลักฐานระดับนานาชาติเลย ก็คือการที่ ยู เอ็น เข้ามาสร้างสระ ยู เอ็น ในพื้นที่ มันก็เหมือนเป็นการยอมรับไปในตัวว่า พวกเขากำลังทำงานอยู่ในเขตแดนของไทย และสุดท้ายก็คือหลักฐานทางการทูตที่เรามีการประท้วงอย่างต่อเนื่อง ผ่านคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ เจ บี ซี มาโดยตลอดครับ ทั้งหมดที่เล่ามานี่แหละครับ มันได้ทิ้งมรดกที่ทางซับซ้อนและน่าขบคิดเอาไว้ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นเรื่องของมนุษยธรรมแท้ๆ มันกลับกลายมาเป็นปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ที่ละเอียดอ่อน มันมีคำกล่าวที่สรุปเรื่องนี้ได้แบบเจ็บปวด แต่ก็ตรงประเด็นมากครับ ว่าจากสัญลักษณ์ของความช่วยเหลือ ปัจจุบันพื้นที่ดังกล่าวได้กลายเป็นข้อพิพาทเรื่องการอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนและอธิปไตยของไทย คือจากพื้นที่แห่งการให้ กลายเป็นพื้นที่แห่งการอ้างสิทธิ์ไปซะแล้ว เรื่องของแคมป์ ห้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ย มันสอนเราอย่างหนึ่งเลยนะครับว่าไอ้เส้นเขตแดนบนแผนที่เนี่ย บางทีมันก็อาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่ากับความทรงจำหรืออัตลักษณ์ของผู้คนที่ผูกพันกับผืนดินตรงนั้น มันเลยเป็นเรื่องที่เปราะบางและซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับ และสุดท้ายเรื่องราวของแคมป์ ห้าหนึ่งหนึ่ง ก็ทิ้งคำถามสำคัญนี้ไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่อประวัติศาสตร์ของพื้นที่หนึ่ง มันถูกจดจำแตกต่างกันไปในแต่ละฝั่ง แล้วเส้นพรมแดนที่เราขีดคั่นกันไว้ มันจะสามารถเป็นเส้นที่แบ่งแยกทุกอย่างได้อย่างแท้จริงหรือเปล่า